อ <ality> ันนี้กุ้งมันกุ้งลึกกระปูกระปูนะกินเห็นแล้วนึกมันสเสนาวะเหมือนซุปยอดที่น้องแรงว่ากินกินใส่อาหารดีโดนได้กินเสนอประกบจับนะประกระจับแล้วประกบอะไรครับกับอะไรแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามีส่วนหอมงเลย

ตมอันี้กอันนี้เป็นยำกระปูว่เิดกรจักคือกันกระปูหัวนเลยจะจะุ้งเุ่้ให้เขาบดเลย้องบบดบ่เหลือเจ็ตับ